สวัสดีครับผมอยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมา วิธีแกะตัวแบตเตอรี่นะครับ MacBook Air นะครับ โมเดล เอ หนึ่งสี่หก นะครับ อันนี้ก็จะทำการแกะฝาหลังออกก่อนเลยนะครับ ขันน็อต จากนั้นก็ ตอนนี้เหมือนเครื่องทำงานอยู่นะ เพราะว่าพัดลมหมุน ทำการชัตดาวน์ไปก่อน อ่ะพัดลมหยุดหมุนแล้วทีนี้เราแกะคู่แบตตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จากนั้นใช้เป็นไขควง ที ห้า นะครับ ไขควงหกแฉก ค่อยๆขันมันขึ้นมา มันจะมีน็อตอยู่ประมาณห้าตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับสามารถถอด แกะเปลี่ยนได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีในการถอดแบต MacBook Air นะครับโมเดล เอ หนึ่งสี่หก นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีแบตนะครับ notebook หรือ macbook นะครับมีปัญหานะครับก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ